ดีครับ ก็มาพบนะฮะกับโปรโมชั่นดีๆของทาง ดีแทค นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมก็มาดูเน้นเป็น iPhone สิบสอง Pro นะครับ เขาก็บอกว่า iPhone 12 ราคาดีนะ บนเครื่องใหม่ดีทั่วดีทั่วดีถึงนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูนะฮะ เขาบอกว่าผ่อนเริ่มต้นนะ สี่ร้อยสี่ บาท เดือนละด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องชำระค่าล่วงหน้าหรือผ่อนสบายสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยโปรโมชั่นของการผ่อนบัตรเครดิตนะฮะของทาง ดีแทค ผมมีลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็สามารถสมัครได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกนิดนึงนะฮะ คนสมัครต้องมีเงินเดือนก่อนนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ ก็สามารถสมัครได้นะครับ ก็ถ้ายังไงก็กดสมัครผ่านทางลิงก์ได้นะครับ เดี๋ยวเรามา พบกับเนื้อหาดีๆต่อนะฮะว่าเป็นยังไง ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะบอกนะฮะว่า iPhone สิบสอง Pro นะฮะราคา หกเก้าเก้า นะครับ ก็ราคาเครื่องถ้าเป็น Gold Member นะฮะอยู่ที่ สามหมื่น นะครับ ก็อีก แปดร้อย นะครับ ก็ราคาเครื่องลดมาประมาณสัก หกพัน บาทนะครับ ก็ถือว่าดีๆ โดนๆ อีกเช่นกันนะครับ ก็แต่ถ้าใครเป็น Platinum Blue Member นะฮะ ซึ่งตรงนี้ส่วนมาก Platinum Blue Member เนี่ยน่าจะเป็นพวกแพ็กเกจสูงๆนะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ผมส่วนมากจะเห็นเป็นอย่างนั้นนะฮะ ก็ราคาเครื่องจะถูกลงมากกว่ากันเกือบครึ่งเลยนะฮะ ไม่ถึงครึ่งฮะ แต่ผมว่ารู้สึกว่าสูงนะฮะ ประมาณเกือบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้ตรงนี้นะฮะ แพ็กเกจ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ ถ้าเป็นลูกค้า ดีแทค นะฮะ ที่อายุการใช้งานเมื่อข้างบนสักครู่นี้คือ สิบสอง เดือนขึ้นไป อันนี้คืออายุการใช้งานน้อยกว่า สิบสอง เดือน แล้วก็ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ก็เหมือนกันนะฮะ รับส่วนลดเพิ่มเติมนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย สำหรับการถ้าเป็นลูกค้าใหม่หรือย้ายค่าย ก็ถ้าเป็น หกเก้าเก้า นะครับ ก็ ชำระล่วงหน้า หนึ่งพัน บาท ก็จ่ายค่าเครื่อง สามหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็น memory ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะฮะ เดี๋ยวขยับมา สองห้าหก นะฮะ ก็ถ้า สองห้าหก เนี่ยราคาเครื่องจะเริ่มโดดแล้วฮะ เป็น สามหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ราคาเครื่องถ้าเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ฮะ จะเป็น สี่หมื่นสองพันแปดร้อย นะฮะ ซึ่งผมก็มองว่าการใช้งานนะของ iPhone เนี่ยก็ราคาเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามหมื่นแปดร้อย นี่ก็ราคาค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูต่อนะฮะ เป็น iPhone สิบสอง นะฮะ Pro Max นะฮะ อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะฮะ ถ้าเป็น หกเก้าเก้า นะฮะ ก็คือจะจ่ายค่าเครื่อง สามหมื่นสามพันแปดร้อย นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ต่อค่าเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิก จะเป็น สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะฮะ ก็ หกเก้าเก้า ซึ่งก็สูงอยู่ดีนะฮะ นอกจากว่าท่านจะมีโปรผ่อนดีนะฮะ สำหรับสาวก iPhone นะฮะ ก็ตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็น Pro Max ห้าร้อยสิบสอง กิก สี่หมื่น นะฮะ ห้าพันแปดร้อย ซึ่งใจผมก็คิดว่า ไม่ค่อยมีใครใช้ถึงนะฮะ ตรงนี้เนี่ยมันราคาสูงมาก กลับมา สองร้อยห้าสิบหก เดือนนะครับ ก็ สามหมื่นเจ็ จ็ดพันแปดร้อย ซึ่งถ้าใครได้โปรนะฮะตามบัตรเครดิตดีๆนะครับ ก็ผ่อน สาม ปีนะฮะ ก็ สามสิบหก งวดก็พันนิดๆนะครับ แต่ผ่อนนานจริงๆนะฮะ ตรงนี้ต้องอยู่ที่ความชอบจริงๆเลยนะครับ หรือไม่คุณต้องขยับแพ็กเกจขึ้นไปนะฮะ ตรงนี้ต้องอยู่ที่ว่าคุณใช้เท่าไหร่ฮะ อย่างสมมุติว่า คุณอยากไปรับเครื่องราคา สามหมื่นเจ็ดร้อย คุณต้องใช้แพ็กเกจ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แต่ปกติคุณใช้อยู่แค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า อย่างเงี้ย ผมก็มองไม่เห็นนะฮะว่าคุณต้องเพิ่มเงินเสียค่าแพ็กเกจส่วนต่าง ทั้งที่คุณใช้ไม่ได้ใช้งานถึง สองหมื่น บาทนะฮะ ผมก็ ไม่เห็นด้วยนะฮะ ตรงนี้ ต่อมานะครับ ก็เกิดว่าเป็นลูกค้า ดีแทค อายุน้อยกว่า สิบสอง เดือนนะฮะ ใช้ตัวเครื่องนะฮะ เป็น สิบสอง Pro Max นะครับ ก็ หกเก้าเก้า ก็คือ สามหมื่นเก้าพันสามร้อย แต่ตรงนี้ดีคือได้ส่วนลดเพิ่มนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งตรงนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ก็ถ้าอยากได้มือถือราคาสูงขนาดนี้นะครับ ก็คุณสามารถมี เอ่อ เขาเรียกว่าผ่อนกับบัตรเครดิตได้นะ ถึง สามสิบหก เดือน ตรงนี้เนี่ย สำหรับบัตร K-Express Cash สามสิบหก เดือน ซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้มีลิงก์ให้นะครับ ผมจะมีลิงก์เป็น เอ่อ ยู โอ บี Cash Plus นะฮะ ยี่สิบสี่ เดือน กับ เอ่อ บัตร อีกอันนึงนะฮะ มี ยู โอ บี กับ Citibank เอ่อ บัตร Citibank Ready Credit นะฮะ ยี่สิบสี่ เดือน ซึ่งนะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ได้เน้นเครดิตเงินคืนแต่อย่างใดนะฮะ เน้นผ่อนยาวๆสบายๆไป ดังนั้นนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ท่าน แล้วก็อีกนิดนึงคือคุณจะต้องโทรสอบถามสิทธิ์ของท่านนะฮะ ที่เบอร์ หนึ่งหกเจ็ดแปด นะครับ ว่าคุณมีสิทธิ์นั้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็คุณติดอะไร แล้วก็สอบถามให้มั่นใจก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ดำเนินการเลือกมือถือที่ท่านชอบนะฮะ มาใช้งานนะฮะ ได้อย่างเหมาะสมนะครับ ก็ถ้ายังไงชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจฮะ ให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับ